สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์การเมืองไทยเกี่ยวกับการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เหตุการณ์จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงการรัฐประหารคืออะไรก่อนดีกว่านะครับ รัฐประหารก็คือการล้มล้างรัฐบาลผู้บริหารปกครองในขณะนั้น แต่ไม่ใช่การล้มล้างระบบการปกครองหรือทั้งรัฐอาจจะใช่ก็ได้นะและบางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงหรือมีการนองเลือดเสมอไป เช่น หากกลุ่มผู้ทำรัฐประหารอ้างว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งบริหารประเทศชาติผิดพลาด และจำเป็นต้องบังคับให้พ้นจากอำนาจ จึงใช้กำลังบังคับให้ออกจากตำแหน่ง โดยประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ หรือประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ ภายในเวลาที่กำหนด ลักษณะเช่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการรัฐประหาร แม้จะถือกันว่าการรัฐประหารมิใช่วิธีทางของวัฒนธรรมการเมืองแบบประชาธิปไตยนะครับและหากความพยายามในการก่อรัฐประหารนั้นไม่ประสบความสำเร็จผู้ก่อการก็มักจะถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏนั่นเอง ทีนี้เรามาพูดถึงการรัฐประหารในประวัติศาสตร์ไทยกันดีกว่าครับ รัฐประหารครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่ง เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยพระยามโนปกรณ์นิติธาดา สืบเนื่องมาจากการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า แม้จะไม่เกิดความรุนแรงจนเสียเลือดเนื้อนะครับ แต่ความขัดแย้งของผู้ก่อการกับกลุ่มอำนาจเก่านั้นเกิดขึ้นตลอดเวลา มีความพยายามต่อรองอำนาจกัน แต่ทว่าก็ลงเอยด้วยการรัฐประหาร หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยที่พระยามโนปกรณ์นิติธาดานะครับ นายกรัฐมนตรีขณะนั้นได้ประกาศพระราชกฤษฎีกา ปิดสภาผู้แทนราษฎร งดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา สาเหตุนั้นก็มาจากการนำเสนอเค้าโครงเศรษฐกิจของปรีดีพนมยงค์นะครับ ที่เรียกกันว่าสมุดปกเหลืองนะครับ ที่ถูกหลายฝ่ายมองว่าคล้ายกับแนวคิดคอมมิวนิสต์ก่อให้เกิดความเห็นขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแม้กระทั่งในหมู่คณะราษฎรเองนะครับ จึงเกิดการรัฐประหารเงียบบีบบังคับให้ปรีดีพนมยงค์ต้องเดินทางออกนอกประเทศพร้อมทั้งกวาดล้างจับกุมพวกที่คิดว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็มีบันทึกที่ไม่เป็นทางการนะครับบอกว่าพระยามโนปกรณ์นะครับและพระยา ร่วมมือกันในการขจัดบทบาททางการเมืองของคนสำคัญในคณะราษฎรเองนะครับเช่นปรีดีหรือหลวงพิบูลสงครามนะครับเป็นต้น ผลลัพธ์ที่เกิดจากการรัฐประหารนะครับมีการไปล้อมบ้านพักของปรีดีด้วยนะครับแล้วก็บีบบังคับให้ปรีดีนะครับออกไปจากประเทศนะครับท่านก็ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสและได้ออกพระราชบัญญัติปกป้องการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ออกมาใช้ด้วยแล้วก็มีการกวาดล้างจับกุมชาวเวียดนามที่สงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ขณะเดียวกันคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์สยามก็ถูกจับกุมด้วยเช่นกัน และเหตุการณ์ความขัดแย้งนะครับยังคงดำเนินต่อมาจนนำไปสู่การปิดหนังสือพิมพ์บางฉบับที่ให้การสนับสนุนคณะราษฎร จนทำให้เกิดเหตุรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งในอีก หกสิบเก้า วันต่อมา รัฐประหารครั้งที่สองนำโดยพลเอกพญาพหลพลพยุหเสนา ก็คือสามเดือนนะครับหลังรัฐประหารเงียบของพญามโนปกรณ์นิติธาดานะครับบรรดาคณะราษฎรนะครับตระหนักแล้วว่าการรัฐประหารครั้งแรกนั้นมุ่งทำลายเจตนารมณ์ของการปฏิวัติสยาม สองสี่เจ็ดห้า พระยาพหลพลพยุหเสนาที่ยังดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกจึงได้เป็นหัวหน้าคณะยึดอำนาจคืนมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก สาเหตุนั้นก็สืบเนื่องมาจากรัฐประหารครั้งที่แล้วนะครับที่มีความขัดแย้งเรื่องสมุดปกเหลืองดังนั้นจึงทำให้สี่ทหารเสือก็คือพระยาพหลพลพยุหเสนาพระยาทรงสุรเดชพระยาฤทธิอัคเนย์และพระประสาทพิทยายุทธออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนปีเดียวกันโดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อพักผ่อนหลังจากตรากตรำงานราชการจนสุขภาพเสื่อมโทรม แถมมีข่าวว่าพระยามโนปกรณ์นะครับแอบร่วมมือกับพันโทพระยาศรีสิทธิสงครามว่าที่เจ้ากรมยุทธการทหารบกวางแผนจับกุมและประหารชีวิตคณะราษฎรจำนวน หกสิบ คน แต่ข่าวรั่วเสียก่อนนะครับไปถึงพันโทหลวงพิบูลสงครามนะครับก็คือจอมพลป.ยศขณะนั้นนะครับทำให้ในเวลาหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คณะทหารบกทหารเรือและพลเรือนนำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนาหลวงพิบูลสงครามและหลวงสุพัชราไสยได้นำกำลังทหารบีบให้พระยามโนปกรณ์นิติธาดาลาออกจากตำแหน่งโดยอ้างเหตุผลว่าเพราะรัฐบาลกระทำการอันเป็นเผด็จการทำลายระบอบใหม่ ผลลัพธ์หลังจากการรัฐประหารแล้วนะครับพระยาพหลพลพยุหเสนามอบหมายให้เจ้าพระยาพิชัยญาติประธานสภาผู้แทนราษฎรนำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณวังไกลกังวลนะครับเพื่อโปรดเกล้าให้เปิดประชุมสภาพร้อมถวายรายงานเรื่องการยึดอำนาจที่ประชุมสภาลงมติเลือกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ฝ่ายพระยาพหลดำรงตำแหน่งเพียงสิบวันก็ประกาศลาออกด้วยเห็นว่าตนเป็นผู้บัญชาการทหารบกมิสมควรจะเป็นผู้นำรัฐบาล แต่รัชกาลที่เจ็ดนะครับยับยั้งการลาออก จนพระยามโนปกรณ์เดินทางลี้ภัยไปที่ปีนังทั้งนี้นะครับยังส่งผลให้เกิดกรณีกบฏบวรเดชด้วยนะครับในเวลาต่อมา รัฐประหารครั้งที่สามนำโดยพลโทผินชุนหวันรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยกลุ่มทหารนอกราชการที่นำโดยพลโทผินชุนหวันนำกำลังยึดอำนาจรัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์รัฐประหารดังกล่าวเป็นการร่วมมือระหว่างพันธมิตรกลุ่มจอมพลป.พิบูลสงครามและกลุ่มนิยมเจ้าเพื่อโค่นอำนาจของกลุ่มปรีดีซึ่งประกอบด้วยอดีตสมาชิกเสรีไทยและทหารเรือบางส่วนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเอง โดยอาศัยช่องจากการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลก็คือรัชกาลที่แปดนั่นเอง สาเหตุของการรัฐประหารก็คือ กลุ่มผู้ก่อการอ้างว่ารัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ไม่สามารถจัดการกับปัญหาความขัดแย้งในชาติได้ อันมีสาเหตุหลักจากเหตุสวรรคตของรัชกาลที่ แปด ประกอบกับมีการทุจริตคอร์รัปชันในวงการ นอกจากประสบปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าแล้ว ยังมีการปล่อยข่าวลือนะครับว่าปรีดีฆ่าในหลวง ผลลัพธ์ของการรัฐประหารครั้งนี้นะครับทำให้กลุ่มปรีดีและคณะราษฎรหมดอำนาจลงไป และแม้จอมพลป.จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็ไม่มีฐานอำนาจของตน การเมืองไทยต่อมาจึงเข้าสู่ยุคผู้นำสามเส้า รัฐประหารครั้งที่ สี่ หก เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยคณะทหารกลุ่มเดิม รัฐประหารครั้งนี้เป็นการทำรัฐประหารโดยกลุ่มบุคคลเดียวกันนะครับกับที่ทำรัฐประหารครั้งที่แล้ว สาเหตุการรัฐประหารนั้นก็มาจากกลุ่มสนับสนุนจอมพลป.นะครับที่พ้นตำแหน่งไปภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ให้พันตรีควงอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็บังคับให้ลาออกจากตำแหน่ง ผลจากการทำรัฐประหารครั้งนี้นะครับได้มีการจัดตั้งคณะบริหารประเทศชั่วคราว คณะรัฐมนตรีสิ้นสุดลง ควงอภัยวงศ์ถูกจี้ให้ออก รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถูกบังคับใช้ รัฐประหารครั้งที่ห้านำโดยจอมพลป.พิบูลสงครามยึดอำนาจรัฐบาลตนเองรัฐประหารครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นับเป็นการรัฐประหารครั้งแรกนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นการยึดอำนาจตนเอง สาเหตุก็เนื่องมาจากนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีขณะนั้นอ้างว่าไม่ได้รับความสะดวกสบายในการบริหารราชการแผ่นดินเหตุสืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อันเป็นฉบับที่ใช้อยู่ขณะนั้นไม่เอื้อให้เกิดอำนาจ คือให้ผู้ที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาจะเป็นข้าราชการประจำไม่ได้หรือบ้างก็ให้เหตุผลว่าถึงแม้คณะรัฐประหารจะจี้ควงอภัยวงศ์ลงจากตำแหน่งได้แล้วแต่มรดกของฝ่ายนิยมเจ้ายังคงอยู่โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่เรียกกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับรอยัลลิสต์ที่เป็นอุปสรรคต่อฝ่ายกองทัพพร้อมๆกับการถวายพระราชอำนาจกลับไปให้สถาบันกษัตริย์อย่างมาก ไม่เพียงเท่านั้นบทบาทของสวที่มาจากการแต่งตั้งตามบทเฉพาะกาลเป็นอุปสรรคในการบริหารของรัฐบาลจอมพลป.เป็นอย่างมากเช่นการตั้งกระทู้ถามรัฐบาลอย่างต่อเนื่องและการอภิปรายคัดค้านเป็นต้น ผลลัพธ์จากการรัฐประหารตนเองนะครับครั้งนี้ทำให้คณะบริหารประเทศชั่วคราวสั่งยกเลิกรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และหันกลับไปใช้รัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า อันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกมาใช้แทนซึ่งการรัฐประหารครั้งนี้เป็นเหตุให้พรรคฝ่ายค้านก็คือพรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศคว่ำบาตรรัฐบาลทุกประการเช่นไม่ร่วมเลือกตั้งในการเลือกตั้งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้น รัฐประหารครั้งที่หกนำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์การรัฐประหารครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ สิบหก กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย เป็นการรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์โค่นล้มรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม และเป็นการยุติยุคการเมืองสามเศร้า เรียกได้ว่าการทำครั้งนี้นะครับเป็นการพลิกโฉมหน้าการเมืองไทยไปอีกรูปแบบหนึ่งที่สืบเนื่องจากความแตกแยกกันระหว่างกลุ่มทหารที่นำโดยจอมพลสฤษดิ์กับพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ที่ค้ำอำนาจของรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามสาเหตุนั้นเกิดขึ้นจากขั้วอำนาจของจอมพลป.และพลตำรวจเอกเผ่าพ่ายแพ้ต่ออิทธิพลของขั้วอำนาจจอมพลสฤษดิ์และกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงความเสื่อมความนิยมอันเนื่องจากการเลือกตั้งสกปรกเมื่อต้นปีทำให้จอมพลสฤษดิ์ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นด้วยครั้งนั้นมีการเลือกตั้งที่นับได้ว่ามีการโกงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์จนทำให้นิสิตจุฬานะครับและก็ประชาชนร่วมกันเดินขบวนประท้วงการเลือกตั้งจอมพลป.นะครับสั่งประกาศภาวะฉุกเฉินและแต่งตั้งให้จอมพลสฤษดิ์เป็นผู้ปราบปรามการชุมนุมแต่เมื่อฝูงชนเดินมาถึงสะพานมัฆวานนะครับจอมพลสฤษดิ์กลับเป็นผู้นำเดินขบวนนะครับพาฝูงชนข้ามสะพานนะครับมาพูดคุยกับจอมพลป.เรียกได้ว่าได้รับคะแนนนิยมไปนะครับผม และผลลัพธ์ในการทำรัฐประหารครั้งนี้ก็เป็นการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปโดยเข้าสู่ยุคพ่อขุนอุปถัมภ์แบบเผด็จการและมีการฟื้นฟูนะครับสถานภาพและพระราชอำนาจของสถาบันกษัตริย์หลังจากเสื่อมลงตั้งแต่พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า รัฐประหารครั้งที่เจ็ดนำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเอ็ด เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ล้มจอมพลป.ได้ก็ได้มอบหมายให้พจน์สารสินเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อการจัดการเลือกตั้งและมีการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย ต่อมาวันที่ หนึ่ง มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ็ด พลโทถนอมกิติขจรจึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อมาแล้วก็จอมพลสฤษดิ์มายึดอำนาจจอมพลถนอมกิติขจร เขาว่าเหตุการณ์นี้เป็นการตกลงกันไว้แล้วนะครับสาเหตุของการทำรัฐประหารครั้งนี้นะครับกลุ่มผู้ก่อการมองว่าการเมืองในรัฐสภาไม่สงบเนื่องจากบรรดาสสเรียกร้องเอาผลประโยชน์และมีการขู่ว่าหากไม่ได้ตามที่ขอจะถอนตัวจากการสนับสนุนรัฐบาล พลโทถนอมกิติขจรก็ไม่อาจควบคุมสถานการณ์ได้จึงประกาศลาออกในเวลาเที่ยงของวันเดียวกันแต่ทว่ายังไม่ได้ประกาศให้แก่ประชาชนทราบโดยทั่วกันจากนั้นจอมพลสฤษดิ์ก็ประกาศยึดอำนาจอีกครั้งโดยอ้างถึงเหตุความมั่นคงของประเทศซึ่งมีลัทธิคอมมิวนิสต์กำลังคุกคามโดยมีการสั่งคณะปฏิวัติให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญยุบสภายกเลิกสถาบันทางการเมือง ผลลัพธ์ของการรัฐประหารครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการยึดอำนาจตนเองก็ได้นะครับ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ส่งผลให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์สามารถใช้อำนาจในตำแหน่งได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากมาตรา สิบเจ็ด ที่ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีจัดการกับบุคคลที่ก่อความไม่สงบได้ทันทีแล้วจึงค่อยแจ้งต่อสภาซึ่งจอมพลสฤษดิ์ก็ใช้มาตรานี้นะครับอย่างเต็มที่ในการจัดการฝ่ายตรงข้ามนะครับ รัฐประหารครั้งที่แปดนำโดยจอมพลถนอมกิติขจร รัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ สาเหตุก็คือสืบเนื่องมาจากการที่สมาชิกพรรคสหประชาไทยของจอมพลถนอมกิติขจร พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง นำโดยนายยวงเอี่ยมศิลา สส จังหวัดอุดรธานีได้เรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทนต่างๆตามที่จอมพลถนอมได้เคยสัญญาไว้ในช่วงเลือกตั้ง เมื่อไม่ได้รับการตอบแทนดังที่สัญญาไว้นะครับ สสเหล่านี้ก็ต่างพากันเรียกร้องต่างๆนานาบ้างก็ขู่ว่าจะลาออกเป็นต้นซึ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้จอมพลถนอมหัวหน้าพรรคและนายกรัฐมนตรีไม่อาจควบคุมสถานการณ์ในสภาได้จึงทำการยึดอำนาจตนเองนะครับผม ผลลัพธ์จากการทำรัฐประหารครั้งนี้นะครับจอมพลถนอมกิติขจรได้รวบอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียวท่ามกลางความไม่พอใจของนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปจนทำให้เกิดเหตุการณ์นะครับกรณี สิบสี่ ตุลานะครับในอีกสองปีต่อมา การรัฐประหารครั้งที่เก้านำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดเกิดขึ้นเมื่อ หก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า อันเนื่องจากเหตุการณ์การสังหารหมู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสนามหลวง โดยคณะทหารชื่อว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินยึดอำนาจจากรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช สาเหตุก็เนื่องมาจากเหตุการณ์ หก ตุลานะครับอย่างที่กล่าวไปรัฐมนตรีการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไม่อาจควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยได้ทำให้คณะนายทหารสามเหล่าทัพและอธิบดีกรมตำรวจที่นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดจำเป็นต้องยึดอำนาจการปกครองไว้ ผลลัพธ์นะครับทำให้รัฐธรรมนูญสิ้นสุดลงคณะรัฐมนตรีสิ้นสุดลงสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาสิ้นสุดลงตั้งสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินแต่งตั้งธานินทร์ กรัยวิเชียรเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐประหารครั้งที่สิบนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่อีกแล้วครับท่าน เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปีเดียวนะครับผมเป็นการรัฐประหารโดยปราศจากเลือดเนื้อนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันนั้นโดยกองทัพนะครับภายใต้อำนาจของพลเรือเอกสงัดชลออยู่แต่นำโดยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นำไปสู่การปลดนายกรัฐมนตรีธานินทร์ กรัยวิเชียร สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินมองว่ารัฐบาลธานินทร์ กรัยวิเชียรนะครับที่มีภารกิจสำคัญที่ต้องทำก็คือการปฏิรูปการเมืองภายในระยะเวลา สิบสอง ปีซึ่งทางคณะปฏิรูปเห็นว่าล่าช้าเกินไปประกอบกับสถานการณ์ต่างๆในประเทศยังไม่สงบดีด้วยดังนั้นจึงกระทำการรัฐประหารซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อกระชับอำนาจก็ว่าได้ ผลลัพธ์จากการยึดอำนาจก็คือ ยกเลิกรัฐธรรมนูญ พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ใช้อยู่ขณะนั้น และก็เปลี่ยนมาใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แทน และก็ได้แต่งตั้งพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นนายกคนใหม่ รัฐประหารครั้งที่ สิบเอ็ด นำโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บางครั้งเรียกว่าเหตุการณ์รสช.ยึดอำนาจรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนหวัน สาเหตุของการรัฐประหารนะครับ มีคนบอกว่านะครับถึงแม้ว่าหัวหน้าคณะทำรัฐประหารก็คือพลเอกสุนทรคงสมพงษ์แต่คนที่คุมอำนาจจริงๆก็คือกลุ่มจปรห้าที่มีพลเอกสุจินดาคราประยูรเป็นผู้นำ นี่เป็นรัฐประหารครั้งแรกภายหลังสงครามเย็นยุติลง คอมมิวนิสต์ไม่สามารถถูกใช้เป็นข้ออ้างในการรัฐประหารได้อีกต่อไป ดังนั้นพฤติกรรมของนักการเมือง การทุจริตรวมทั้งภัยคุกคามต่อสถาบันจึงเป็นข้ออ้างที่โดดเด่นขึ้นมาแทน และเมื่อทำรัฐประหารสำเร็จแล้วนะครับ ก็มีการแต่งตั้งให้พลเอกสิทธิจิระโรจน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานกรรมการตรวจสอบนะครับทรัพย์สินของนักการเมืองนะครับที่มีพฤติกรรมอันอาจส่อแสดงว่ามีทรัพย์สินร่ำรวยผิดปกติ และผลลัพธ์จากการทำรัฐประหารนะครับก็มีการจัดตั้งคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติรสช.นะครับรัฐธรรมนูญนะครับสิ้นสุดลงคณะรัฐมนตรีสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาสิ้นสุดลงนะครับอานันท์ปัญญารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับและในที่สุดจึงมีการเสนอชื่อพลเอกสุจินดาคราประยูรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนซึ่งเมื่อได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ลากยาวมาจนเกิดความไม่พอใจของประชาชนในวงกว้างส่งผลให้เกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬนะครับในเวลาต่อมานั่นเอง รัฐประหารครั้งที่สิบสองนะครับนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะครับรัฐประหารครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยคณะปฏิรูปการปกครองนะครับในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งมีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้าคณะโค่นอำนาจของนะครับพันตำรวจโทนะครับทักษิณชินวัตรนะครับเขาว่านับเป็นรัฐประหารในรอบสิบห้าปีนะครับรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปในเดือนต่อมาหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปที่มีกำหนดจัดในเดือนเมษายนนะครับถูกสั่งให้เป็นโมฆะนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่ดำเนินมาตั้งแต่กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ สาเหตุของคณะรัฐประหารก็คือคณะรัฐประหารกล่าวถึงเหตุผลในการยึดอำนาจครั้งนี้ว่านะครับด้วยเป็นที่ปรากฏแน่ชัดว่าการบริหารแผ่นดินของรัฐบาลรักษาการปัจจุบันได้ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายคลายความรู้รักสามัคคีของคนในชาติอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนต่างฝ่ายต่างมุ่งหวังเอาชนะด้วยวิธีการหลายรูปแบบและมีแนวโน้มนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นโดยประชาชนส่วนใหญ่เคลือบแคลงสงสัยการบริหารราชการแผ่นดินอันส่อไปในทางทุจริตประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวางหน่วยองค์กรอิสระก็ถูกครอบงำทางการเมืองไม่สามารถตอบสนองเจตนารมณ์นะครับตามที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญทำให้การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเกิดปัญหาและอุปสรรคหลายประการ ตลอดจนหมิ่นเหม่นะครับต่อสถาบันกษัตริย์นะครับซึ่งก็มีหลายคนไม่เห็นด้วยนะครับมองว่าการทำรัฐประหารครั้งนี้เป็นการหลงยุคนะครับเพราะเป็นการรัฐประหารรัฐบาลพลเรือนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีนะครับและพรรคไทยรักไทยนะครับของทักษิณขณะนั้นนะครับก็เพิ่งชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์นะครับได้รับความนิยมมากมายนะครับ ผลลัพธ์ของการทำรัฐประหารครั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรถูกถอดถอนนะครับคณะรัฐประหารยกเลิกการเลือกตั้งซึ่งกำหนดจัดในเดือนตุลาคมยกเลิกรัฐธรรมนูญสั่งยุบสภาสั่งห้ามการประท้วงและกิจกรรมทางการเมืองยับยั้งและตรวจพิจารณาสื่อประกาศใช้กฎอัยการศึกและจับกุมสมาชิกคณะรัฐมนตรีหลายคน รัฐประหารครั้งที่ สิบสาม นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐประหารครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งภายหลังได้จัดตั้งเป็นคณะรักษาความสงบแห่งชาติอันมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารโค่นนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนายกรัฐมนตรีรักษาการส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดให้พ้นสภาพการเป็นนายกรักษาการตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมปีเดียวกันแล้ว สาเหตุนะครับรัฐประหารดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นหลังวิกฤตการณ์การเมืองซึ่งเริ่มเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและอิทธิพลของอดีตนายกทักษิณชินวัตรในการเมืองไทยอ๋อแล้วก็เหตุการณ์การชุมนุมนะครับสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่กทมเขตปริมณฑลและพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยหลายพื้นที่และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัวจนอาจจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมและเพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วอันนี้คือเหตุผลในการทำรัฐประหารนะครับ และผลของการทำรัฐประหารครั้งนี้นะครับทำให้สิทธิพลเมืองและสิทธิการเมืองถูกระงับกองทัพมีอำนาจในการเมืองไทยมากขึ้นเราจะทำตามสัญญานั่นเองนะครับหลายคนคงจำได้นะเพราะเหตุการณ์มันมันหมาดเนี่ยเพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าขอยุติเรื่องราวของเหตุการณ์การรัฐประหารครั้งที่สิบสามไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของการรัฐประหารสิบสามครั้งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่ทางเรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็หวังว่าจะทำให้ผู้คนนะครับเข้าใจก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้าถามผมว่าจะมีรัฐประหารอีกครั้งไหมนะครับผมก็ไม่รู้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  เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ